สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านและท่านผู้ชม แม่ดาแฟมิลี่มานั่งทำอะไรตรงนี้นะคะ ยืนนานมันเหนื่อยนะคะ น้ำมันไหลไม่แรงเนาะน้ำมันไหลไม่แรง ยืนนานมันเหนื่อยแม่ดาก็เลย นี่นั่งรดดอกไม้นะคะ อากาศเย็นๆเนาะ นั่งรดดอกไม้นะคะ ส่วน ลุงช่างนะคะก็ยัง มุงหลังคา ร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่นะคะ ต้องรดให้เปียกๆหน่อยเพราะว่ามัน ดอกไม้จะได้โตไวๆเนาะ ดอกไม้จะได้โตไวๆ อากาศก็ร้อนหลาย ร้อนมากๆเลย เปิดฟังเพลงไปด้วยจะได้ไม่เงียบ แป๊บเดียวมันแห้งนะเราต้องรดซ้ำอีก ขนาดนี้ยังร้อนเลยนะนี่ เราก็ขยับขยับมานะคะ เนาะ ยืนนานมันเหนื่อยนะคะ นั่งเอา เพราะว่าแดดก็ไม่ร้อนแล้วเนาะ โหเสี้ยนฝรั่งโตไวนะนี่ เสี้ยนฝรั่งโตไวมาก แม่ดากลับไปบ้านวันเดียวกลับมาดอกไม้ใบเหลืองหมด เพราะว่า ถ้ารดน้ำแค่ผ่านๆมันก็ระเหยไปกับสายลมแสงแดดเนาะ เพราะแดดมันแรงมากแล้วลมพัดแรงด้วย ต้องรดให้ดินมันเปียกๆ เพลงก็ไม่เพราะเลย จ้า ฮะ เอาหัวน้ำดอกไม้
นั่งเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
นั่งหัวน้ำดอกไม้
โอ้ยนั่งรดน้ำต้นไม้ ค่อยก็ละว่าผู้ใด
บ้านน่ะนั่งยืนละเฮิงละมันเมย
พี่เลิก ค่อยละว่าเอ้าผู้ใดมาอยู่เฮ็ดให้อยู่นี่ค่อยก็ว่า
ยังก็ เมื่อแล้ว
เมื่อแล้ว
คือไม่ท้ากินแกงน้ำไม้น้ำเดียว
โอ้ยมืออื่นก็ยัง
บ่
มืออื่นก็กิน
เขาแกงซุกแล้วบ่
ปักหลาย
บ่
เอาเขาเฮ็ดแนวกินให้แม่ซันนี่เหรอจะเขาแกงบ่แกงนะ
เออ
มาแล้ว
จ้าจ้าจ้า
มืออื่นมาแต่จะเศร้าๆโอ้
จ้าฝ่าเมื่อฝ่าเมื่อ ยืนนานมันเหนื่อยเนาะก็เลยนั่งนะคะเพราะว่าใจเย็นนะคะ คือรดให้มันเปียกๆนะคะ รดให้มันเปียกๆก็เลยต้องนั่งเอานะคะใจเย็นๆ เห็นไหมรดไปผ่านไปมันก็แห้งแล้ว คือดินมัน ดินมันหิวน้ำดินมัน ดินมันแห้งมันกลืนน้ำหมดเลย ไม่งั้นดอกไม้มันโตช้า ถ้าน้ำไม่ถึงดอกไม้มันโตช้า สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ปูกับน้องหมิวนะคะเนาะ ปูกับน้องหมิวก็ พักอยู่บ้านเช่าเนาะก็กลับทุกวันละค่ะ ไปเช้าเย็นกลับ เหมือนแต่ก่อนแต่ก่อน ที่แม่ดามาใหม่ๆเนาะ ที่แม่ดามาใหม่ๆกับแม่ทินนะคะ ก็พากันไปเช่าบ้านอยู่ แม่ทิน ป้าไทยบ้านแม่ดา พี่จันหอม แล้วก็ อ่าป้าบัวนะคะเนาะแล้วก็ป้าบัวนะคะอยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็อยู่ได้ประมาณเดือนสองเดือนเนาะ สองเดือนก็ย้ายมันลำบากเนาะมันลำบากเที่ยวไปเที่ยวมาเพราะว่าตอนนั้นไม่ได้เอาไม่ได้เอารถ ไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์มานะคะ ไม่ได้เอามอเตอร์ไซค์มาเนาะมันก็จะลำบากในการ ไปกลับนี่แหละค่ะ ก็ติดรถ พี่จันหอมบ้างนะคะเนาะ ก็เลยย้ายเข้ามาอยู่ที่ครัวกลางพอดีครัวกลาง ลุงพันธุ์ก็มีบ้าน ลุงจิมก็มีบ้าน เนาะ ก็เลยห้องก็ว่างก็เลยพากันมา อยู่ที่ครัวกลางจนเป็นปีนะคะเนาะ ถึงได้ อยู่เป็นปีถึงได้ไปไปทำบ้านเนาะ มีทุนไปทำบ้านก็เลยไปทำบ้านอยู่ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ